นี่ละพี่น้องโตมันย่างอยู่พี่ละทาเกลือนิดนึงครับเพื่อดึงความหอมไว้ก่อน นี่
แต่แซ่บอีหลีครับ
ว้าคือคันเขียนได้สีสันขนาด
มีใบมะกรูดด้วยค่ะยำๆจักหน่อยก่อน
อ๋อ เอาปลาตองกายครับ
ปะตองกาย
บ่หลาย
สุดโค้งปะตองกาย
อีกหน่อยนึงพอ
ในมาเกาะมันจะ ขักแท้ สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมไปเอาตะไคร้มาว่าละเอ็ด ครับเข้าแรงครับมื้อนี้ว่า ลูกสาวละต้มมัน โหปะตองกายโค้งปะตองกายครับสามโหรดทั้งโหทั้งหนังครับทั้งไส้มัน แล้วก็ละก้อยหนูนำได้ครับพี่น้องละย่างหนูก้อยเดี๋ยวเราเอาตะไคร้ไปล้างก่อน ว่าละฮักเอาฮักเนี่ยฝนก็ตกแน่ครับลกเลย
โอ้ว่าบาปฉัน
โอ้กระถินหน่อยนะครับได้รองเท้าเท่นะครับผม
สวัสดีค่ะ
เพราะว่ามันโควิดจางนี่ละพาไปหาล่ำโอ้สุดแล้ว
เราหาใส่แล้วคือหัวแล้วสิ่งแม่ตอม
ประปานหมอลำซิ่ง
ขึ้นหนักห้วยวะขึ้นหนักห้วย
เกือบเม็ดเกือบอีบูดพี่น้องเอ้ยอีบูดรุ่นใหม่
เคย เคยมีพูดเล็กน้อยครับผม
มียาโทรมาบอกว่าให้ใส่อีบุญ
แต่สหันแล้วเนาะไปกลางคับกลางคืน
เอาไม่ไม่ดูโทรมาตั้งแต่ตอนไหนครับไซ
เอาโทรมาบอกไอ้ตอมดิแล้ว
อ๋อ
ป้องกัน
ก็บอกว่าบัดที่อีพอแต่งตัวเรียบร้อยไปใส่มัน
อีเก็บแมงงอดงูเงี้ยวแก้วกับความมันแล้วลูกเอ้ยเราก็ต้องซื้อเด้
ใส่เดี๋ยวเป็นหมอลำสิง
ไปทงไปท่าไปให้ไปหน้านะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งผู้ใดก็ได้
ปอกหอมไม่เสื้อก้อยหนูครับพี่น้องนะกำลังย่างอยู่
มันคือเอามาที่
แต่ว่า มีท่านได้ไปต้มมันเครื่องในมันอยู่เด้
เครื่องคั่วเคียงขาง
นี่ก็เราไปต้มกับหนังมัน
ต้มอยู่บ่เท้ามาสิต้มใส่แกงให้
อืมว่าเป็นตาเสีย
อย่าไปทิมเด้อครับโหหนูก็ได้ทั้งโห
อันเป๊ะๆไปยังนะครับพ่อ
หนังมันตัวลูกเพราะลืม
อ๋อหนังมัน
บ่ได้หุ่นแล้วแต่งไว้แล้ว
ว่าจะลำตัวมันเข้าไปต้มแล้วมาซอย
ซอยก็ยังแบบ
เออตับไตไส้พุงมันอยู่นี่แหละพี่น้องครับไส้อ่อนมันแต่ว่าไส้แก่มันเอาทิมอยู่เด้ครับ
ใส่บักขามแล้ว ใส่บักขามดิบบ่ มันสิสมบ่ซ้ำนั่น
แต่ว่าไส้อ่อนอย่าไปทิมเด้อ
เอามาพ่อใหญ่
ต้มแล้วมาซอยเสื้อก้อยสุดยอดนี่
เอามา
ก้อยใส่บักกอกครับ
เครื่องปรุงครับพี่น้อง อันนี้ลูกสาวว่าละต้มสู่กินครับต้มส้ม
แม่ว่า ท่านเป็นหนุ่มๆนี่กำปั่นใจเจ้าเจ้าก็บัก
สองเมนูครับมื้อนี้ครับ
เป็นห้องว่าต้มหรือต้มโค้ง
โดงเลย
ต้มโค้ง
อ้าว
ฮะ
เอามาสิต้มให้
โอ้ฝีมือยายปางบอกโอ้เตี้ย เอาเสื้อน้ำแล้วก็เสื้อเกลือจังหน่อยนะเดี๋ยวเอาเกลือมาเสื้อก่อน
สิไปต้มโค้งหนูกันเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ
เอาค่ะ
แม่หมอลำเด้ แม่จะเป็นนักมวยดอกแม่นะ
นี่ก็หมอลำไฟยิ่งเนาะ
เดี๋ยวเสื้อน้ำเออแล้วก็ต้มจนแห้งเลยเด้อ
ฮะ
ต้มจนแห้ง
ให้มันเปื่อยๆได้เห็นบ่ครับพ่อ
คือว่าใส่หลาย
ครับ จนจนน้ำแห้งเลยประมาณ
มาช่วยอีกเอามาช่วยอีก
อืมเอาจนแห้งเลยเด้อมันยังละสุกเด้
อันนี้บ่
แล้วก็เราเอามาซอยเสื้อก้อยบ่
ไปต้มกันเด้อพี่น้อง
โอ้
พี่ละพี่น้องโตมันย่างอยู่พี่ละทาเกลือนิดนึงครับเพื่อดึงความหอมไว้ก่อน นี่ ปิ้งสุกๆแล้วก็เราไปฝักครับ แล้วเอากระดูกแข้งกระดูกขามันออกจักหน่อยครับพี่น้องมันละจะแข็งแน่
อืม ปกตินี่แบบว่าเฮาปิ้งหนูนี่สิปิ้งแต่ร่วมกับหนังน้ำน้ำพร้อมเลยเนาะครับพ่อ
ประกาศ
คันปิ้งกินกับสะหันแล้วลูกเอากะ
แม่นบ่ครับ อ๋อ
ประกาศแก๊สเบิด
แคดเมด <laughs> เราได้ทาเตา
หมอลำมูละบาดนี้
โอ้
<laughs> จากเป็นหมอลำซิ่ง
แข่งกันนะเนาะแข่งกันนะเหมือนคักบ่ โอ้ยฝนแห้งตก บ่ เฮ้ย
หนาว
มาแล้วครับมาแล้วลูกชิ้นฮายาโตะ
ฮะ
เชิญครับเชิญ
กินก็มาเลือกเอา
โอ้คือตากฝนมาได้ทอก
หนาวหนาวเนี่ยเอ้ย
กินก้อยหนูน้ำมันใหญ่เด้อมันกำลังย่างอยู่นี่
ไปหน่อยครับ
ลูกชิ้นฮายาโตะ
เบิ่งส่งขึ้นยังคักยากแท้
เด็กแนวเด็กแนวนี่สิละ
ครับ
กินก้อยหนู
ยังไป ใส่แล้วไปขาไก่จะเข้า
เออยามรอบนึงสองรอบเอาเลยเลย นี่เอาจ้ะเปิดเปิดแก๊ส
โอ้พอขาหูดัง
เอา เลยจะเขามาเพราะค่ะ
เอาเอาเอาใจ
เอออย่าใจคนจน เอาอันนี้ดีมากกันลวก ตั้งแต่ เขาไอ้
พ่อแง่น้อยนั้นได้ปลาตองกายสี่ตัวมา
เอาโดนแล้วครับ
ปลาบูตัวหนึ่งอันนี้
ว่าไง โอ้โดนแต่ท่าดีใช่แล้วไปหน่อยผมเฮ็ดท่าบ่ได้
ที่เป็นหนัง
มันหกไงมีแต่บ้าหญ้าหยังก่อนงานคล้ายๆ
อันไฟน้ำล้นนั่นคนว่าท่านได้หาได้จักเที่ยววะ
ไปเพิ่นไปเห็นน้ำพะไงก็สยบคือกันละท่าเลย
ครับพามาอัปเดตครับ
ไฟไฟอ่อนแน่แล้วครับพี่น้องบัดนี้ขยับลงเลยเด้ กันไฟแห้งกับตัวนี้ขึ้นมาซอยครับ
ยังหอมเลยครับพี่น้องครับผม
ถ้าเว้าแต่น้ำลูกชิ้นฮายาโตะลอยไหม้น้อยนึงครับพี่น้อง พอดีหอม
ถ้าได้บอกแล้วละเวอร์ละเวิร์ด
น่ากินขนาด
โอ้ ลงสว่างสว่างเลยครับ มาจัดเตรียมสถานที่ครับมื้อนี้ฝนตกครับได้เฮ็ดแนวกินอยู่ข้างนอกบ่ได้ครับ
ดีสุอยางยกเว้นแก๊สหมดค่ะ
เตรียมห่านหมอลำไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวรอพ่อน้อยปิ้งหนูสุกกับมาเฮ็ดกินต่อครับ
สอกหาผัก
ตู้เสียพี่น้อง <laughs> สมุดสีเสียครับผม
สอกหาผักไปกินกับกันค่ะนี่ค่ะเราใหม่ต้มมะเขือ
แต่ว่าอันนี้เป็นตู้แช่แจ่วอันปลาร้าแมงดาแบบถุงครับ
แบบถุงบางส่วนค่ะ แล้วก็มีกับข้าวนำส่วนหนึ่ง
เป็นยังไงครับพ่อครับจักเปอร์เซ็นต์เหรอครับ
พ่อพ่อว่าสุกแล้วล่ะลูก ป่านนี้ละมียาทางสุกแล้วเนาะ
หอมอีหลีครับ
จนน้ำแห้งมาละ นะครับพี่น้อง บานนี้ก็เราเอาไปฝักแต่ว่าละค้างหม้ออันนี้ไว้ก่อนครับแก๊สมืดขมัน
ข้างมอนหนังหนังหมูหนังหนู
เออแต่เราได้เติมทานหนู หนังหนูกับอันเครื่องในมันตัวครับ เป็นตับเป็นไส้อ่อนมัน แล้วต้มดีๆแล้วก็เพื่อมันแห้งๆอย่างเราไปซอยเสิร์ฟครับพี่น้อง
เดี๋ยวพักเบิ่งก่อนครับสุกไปฮอดระดับใดแล้ว
โอ้แก๊สเมิดก่อนพี่น้อง
กำลังหอมแซ่บเลย
<laughs> เอาค้างไว้นี่ละเดี๋ยวจังไรก็เฮิงขึ้นมาละนี่สุกอย่างงามเลยพี่น้อง ว่าเรากระดูกแข้งขามันออกจังหน่อยครับมันฮ้อน
รื้อออกมาเดี๋ยวน้องก็เอาไปจิ้ม
กระดูกส่วนนี้มันจะแข็งดอกครับ พอจักหน่อย แต่พวกกระดูกโครงมันก็มีค่อยแข็งดอกโครงสันหลัง
ฟักใส่น้ำกันเลยเหรอ
แม่นลูก คือจุดที่แข็งก็งูคือแข้งขามันนี่ละแข็ง ยำแทบมีจะได้หมดเด้
ฟักกับบ่อนั่นอีกคันยำมันแท่งเหนือเขาอีกเนาะครับ
แม่นกินมันละกินยาก
เราต้องแยกออก
เอาดื้อกับแม่เหรอ
โอ้ย หอมครับ
อืมโอ้สุกยามงาม ยังฮ้อนพี่น้องเลย ว่านะอายตรวจตรวจ กระดูกแข็งมัน
โอ้ขาตัวนี่ไหมครับ
<laughs> เอากระดูกออกก่อนเด้อพี่น้องเลย จะกินอาหารให้อร่อยต้องใจเย็นๆจังเลย ถึงมันฮ้อนครับมันบายเนี่ย เปาะแล้วแล้วได้ครับเอาแต่กระดูกขาหน้าขาหลังมันเนาะครับ บัดนี้ก็แล้วฟักถอนแล้วครับบัดนี้ ฟักอย่างละเอียดพอแล้วครับบัดก้อยแล้วมันยัง ยำง่ายครับ แล้วก้อยสู่กินแซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้กินก้อยหนูย่างหนู ย่างแล้วยังก้อยเด้มีมันก้อยดิบเด้ครับ ก้อยดิบพอน้อยก็มีกล้ากินคือเดียวเด้
ก้อยหนูดิ
<laughs> มีมีได้เพื่อเอ็ดเนาะ <laughs> ว่าไปซื้อเหรอครับพี่น้องมีได้เพื่อกล้าเอ็ดนะ
นี่ครับ ทางนู้นว่าจะมีผู้เฮ็ดอีหลีครับ เห็นพ่อบอก
มีได้เพื่อกล้ากินหนูดิบเด้อ
ในกองกำลังเสริมค่ะ
โอ้มันเสียหลายเลยลูกกินมีมัด
เอ้า แต่อินแล้วกินเทละหน่วย
เอา บอกโอ้พอน้องจอมมักหลุดโดด ซับละเอียดจักหน่อยครับพี่น้อง มันจังกระดูกมัน ยังมีเหี้ยวเหี้ยว
ละเอียดอย่างงามเลยครับพ่อ
เอาแล้วเนาะซ้ำนี่
ครับ
พี่น้อง
อือโถ
มันคักหลายเพิ่นมีได้ยำเพิ่นว่า ประมาณนี้แหละครับโอ้ได้หลายเนาะซับแล้วหนูตัวหนึ่ง โอ้จานนี้ห้าสิบบาท
โอ้ห้าสิบบาท
เขาก็เขามาส่งของส่งหยังพอดีได้เก็บเมี้ยนนะจ๊ะ
คุ้มเลยเหรอครับพ่อครับ
นี่ แต่ไม่ได้ซื้อหรอกครับ ไปเสื้อโมงได้เมื่อเช้านี่แหละครับแต่ตอนเช้าก็มีได้เวลาเอ็ดกินครับ ก็เลยเอ็ดโคเสื้อตู้เย็นไว้สักก่อนยามมื้อแลงก็มาจัด แซ่บๆสู่กินครับพี่น้อง เสียดายเฮ้ เดี๋ยวหั่นหอมไว้กันเด้อบาดนี้ซามันต้มมันเครื่องในมันสุก ต้องเอามีดบางมา เสิร์ฟทั้งหอมแดงทั้งหอมแบ่งทั้งใบผักหอมด้วยครับสี่หอมพร้อม มะเกาะครับ
ได้กลืนน้ำลาย
<laughs> กินน้ำลายรัดเลยบ่ลูก
เออ กำลังสิบอกมันบอกบ่
หั่นหอมไว้กันเด้อพี่น้องผักชีหอม หอมแบ่งหอมเป๋เออลืมอันนึงได้ลูก
สะระแหน่
นั่นแล้วใบผักเถิมมามาลูก
ตอนนี้พ่อน้อยก็กำลังไอ้รอน้ำต้มหนังหนูกับเครื่องในหนูสุกอยู่ครับ นี่พาชมบรรยากาศครับผมตอนนี้ก็ค่ำลงแล้วครับ บรรยากาศหลังฝนตกมื้อนี้ฝนตกเกือบหมดมื้อครับตกมาแล้วประมาณ สองสาม มื้อครับผม แถวกาฬสินธุ์อยู่แถวพ่อน้อยอยู่ก็บ่ทันได้น้ำท่วมครับพี่น้อง
ทีนี้ท่านตัวภาคใต้
นี่ครับจืนโอ้ฟ้าเหลี่ยมเห็นบ่ครับ <laughs> ฟ้าเหลี่ยมฟ้าหยัง จืนถนนหนทางแน่ครับช่วงนี้ครับ
แป้ง มันเขาไม่ชอบ
พอได้แล้วล่ะมาพี่น้อง
กินสักเดียวเนาะ
สอบละต้มปลาอีกอื้อได้การแล้วล่ะเว้ย มิน้ำมันมีที่เชื่อหรอกครับพี่น้องเราไปเอาแต่อันเครื่องในกับอัน หนังมันครับโหมันกับพอน้อยกับละแห้นกินดินละ
เออหัวปลามันใหญ่ไหม
เอา เอาแนวตั้งหม้อไปเถอะพ่อน่ะมันนึงได้อลูกเด้อ
อันนี้ข้างหม้อต้ม ปลากายครับผมปลาตองกายครับ
เอาปลาตีนให้ได้ใส่
อุ้ย เบิ่งนะครับมีตะไคร้ข่า
ยังกดไว้
พริกดิบมะขามเปียกครับ
เชิญค่ะ
สุกแล้วได้พี่น้องบาดนี้
เริ่มตั้งในลุงสมเนาะมันไปเติมเอาเนาะ
เอามาซอยเสือลาบเสือก้อย
โอ้ยสั่งอยู่ลุงน่ะแม่มันจังบ่ได้แบก ขึ้นแบกลง
คำสร้างอยู่แล้วเดี๋ยวมาอยู่
อืม
คนหวนๆเลยครับ
อ้าวมื้ออื่นเราบ่ได้ใส่
อันนี้ก็อย่าไปทิ่มเด้อครับไส้อ่อนโอ้ยสุดยอดเด้อพี่น้อง
อันนี้ใส่โคนมันนี่ครับพ่อ
คันผู้มีเคยกินก็คิดว่าเอ๊ะมันอาจจะน่าเกลียดไปหน่อย ค่ะผู้เคยกินเนี่ยว่ามันจุดแซ่บมันอยู่นี่แล้วพี่น้องเอ้ย
มันนี่มีความขมหอมๆแม่นบ่พ่อ
ขมๆหอมๆแนวกินมันก็กินข้าวเด้ครับกัดข้าวตามทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้ยฮ้อนเด้ <laughs> ห้อยข้าวอัน เอาทางหมดมีน้อยเด้มันลงกัดกลางเฮือถ้ามีได้แย่นะพี่น้องเบิ่งโอ้ยว่าเสียหายหลายเด้ นี่ มาบาดนี้
มื้ออื่นสิขัวเด้อข้าวคั่วอย่าฟ้าวจ่ม
<laughs> กำลังว่าอย่าเว้าโยมจะหมดแล้ว <laughs> ข้าวโคครับ
เว้าลัดไว้ก่อน
มีได้เสื้อหลายกระดอครับเสื้อเพราะมันมีกลิ่นหอมมีความหอมความโน่เฮาเดี๋ยว ไว้เสื้อแก้วซะก่อนนะเดี๋ยวเราลืมเจ้าโค แต่ว่าตัวนี้สีนักๆจักหน่อยครับพี่น้อง
เจียวโอ้โหโห
อืม
พอละได้พอ
ไป โอ้มันได้รูโดดนำเนาะ
ลูกโดดได้
หาผู้กินเผ็ดมีได้นำ
อีแม่เราเป็นต้น
แนมไปนึกว่าจะน้ำตาล
ที่เหลือ
ฮึม
ผมชูรสอยู่
ผงชูรสตัวลูก
ผงวิเศษ
ตอนนี้มีที่เสือหลายแล้วครับพี่น้องประมาณนี้ละหนูตัวเดียว
หนูบ่ต้องใส่หลายเพราะมันจะมีความนัวของหนู
นั่น
ความนัวของเขาของใส่โคนมันอยู่แล้วว่าติ
แต่ว่าเกลือกับเสื้อตอนปิ้งแน่แล้วล่ะครับครับพระนิดเล็กน้อยครับ
เห็นผู้ใดจำ
โอ้หลานจามต้น
จามแต่ละเทื่อนี่
น้ำปลานิดนึง
กฐินน้อยสิเป็นผู้ขยำให้ครับมื้อนี้
ฮะได้มือขยำมือกอยเฮ้ย
<laughs> มือก่อย
เอ้าหวาน หอยยังยังยังเดี๋ยวลูกนี่ดี
ยามแบบว่าเอาคำเขาจำในโบกบักกอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโอ้เป็นแต่แสบเลย แลกกระยาดอกแนวมันแสบ
เชื่อแล้วพอ
กบประกอบจากต้นใดนี่ครับพ่อ
ขยี้เลยลูก อันนี้ไอ้อินเก็บมาได้เพิ่นไปกรีดยางทางไปสวนยางเพิ่นพุ่นละแต่ละมื้อเพิ่นก็เก็บมาฝากมื้อละเก้าหน่วยสิบหน่วยมันมีลดหลายเด้
มากับเขา ใกล้สิฮอดเวลาตำแจ่วแดกแล้ว
หน่วยน้อยแต่ว่าแซ่บแซ่บเด้พี่น้องนี่ เลยจักสามสี่หน่วยพุ่นละ
แท้
เอาสี่หน่วยนี่ละ
สี่หน่วยครับ
ที่แรกว่าละซื้อห้าก็มีแน่ห้ามีส้มยังซื้ออีก เอาคั้นเลยลูกบัด
อืม หอมบักกอกครับ
นี่ละโตพาเสียบอยู่นะ
ตำดังเลยครับ
ก้อยหนูนี่ขั้นมีได้มาเกาะมีเยกระดอได้พี่น้องคันได้มาเกาะซื้อแล้วครับ
คันมันมีบักกอกนี่เราก้อยใส่หยังได้รึใส่
บักนาวค่ะ
บักนาวบ่ใส่
บางคนบ่กินบักกอก
มะนาวมะม่วงนะลูกมะม่วงนะ
บักม่วง
อ๋อเออเนาะสมัยนั้น
ม่วงน้อยม่วงส้ม เลิศ
อืมเบิ่งแหน่ครับ ย่างหนูหอมๆฝักมุนๆ
ไปให้ไปหน้าตะเข้าผู้เฒ่าก้อยเสื้อมะม่วงน้อยเสื้อเบอร์ตองปรุงสู้กินโอ้ยเลยอย่างแซ่บเลยก็ดอสิเนาะ
เคยเป็นเด็กน้อยนำเขาอยู่ตั่ว
ห่วย <laughs> เป็นเด็กน้อยสักคนละนี่
ลมแม่ใหญ่ขึ้นเกิดมาใหญ่ขึ้นเลยบัดนี้
<laughs> เป็นผู้ใหญ่ได้
เกิดมาแล้วเฒ่าเลย
กินบางโคนก็ได้พี่น้อง
เอาผักลงมาพอ
เนี่ยห่วย โอ้ คือ
อย่า
เอาเอาพักเถอะลูก
อย่า ฟ้าว อย่าอย่าฟ้าว
เออทุกขั้นอย่าได้ละ
อืม มา
ในที่ละบ่ลูก
ก็ว่ามันผักล่ะ
ว่ามันคักเติบฮะหมดนี้ละ
หอมหอมหอมผัก ผักรวมนะจ๊ะมีลูกโดดด้วย
ครบชุดทั้งรูโดด เอ็ดแล้วเรายังแบ่งไปให้อินก่อนเด้อยานเพิ่นกินข้าวแรงก่อนห้องบอกไว้อยู่แล้วว่าบางหันอย่าเฝ้ากินข้าวแรงเด้ ก่อนน้องจอมตากล้อง เนี่ยเพิ่นมักจะได้ก้อยหนึ่ง น้องเขียนน้องจอม
แต่แซ่บอีหลีครับ
ว้าคือคันเป็นได้สีสันขนาด
ค่ะ
ซิมได้แล้วได้ลูก
ซิมเบิ่งแล้วครับพ่อครับ
ขอบคุณเด้อที่ชม ลูกโดดนำนะแหมตอนชิม
นี่สิเหลือลูกแม่มันรักได้ลูกหนึงแล้วบ่เสือพ่อสองลูกสามลูกเลย
<laughs> หนาว
อืม
พอดีอยู่ครับพ่อ
สุดยอดเลยพี่น้อง มีต้องเติมเพนละลูกพอดีเป๊ะเลย
ยกโป้ตัวเอง
มาก็แฮนหูหนูจักบาทหูหนูจักบาท
พี่น้องเบิ่ง
เอาถ้วยมาลูกก่อน
ซีนแกมมัน
ก็มันจะแห้งเนาะ เอาถ้วยให้แน่
แซ่บพี่น้อง
อันนี้ครับยังให้ไอ้อินหรือว่าพ่อน้องจอมเหรอครับ ว่าน้องจอมให้ไปกินครับผม
อ่ะมะกอกใส่ไป ลูกโดดใส่ให้เยอะๆ
เอาอีนะลูกเอาอีนะเพื่อนเรามีอิน
หกสิบสี่สิบ
อืมลูกโดดแล้วหมักนะ เพิ่มละไป
พอนี่ละ
เห็นว่า
มันทางไปเนี่ยเด้เดี๋ยวสร้างกับเราห้องไอ้อินเหมา
ครับ
เออในเกมนะเราจะไปเป็นทหารนะ
คนเขาสิไปคัดเลือก
ปล่อยหนูเรียบร้อยแล้วครับมาที่นี่เมนูต้มโคล้งปลาตองกายครับ
โอ้โห
เนื้อมันกับใบกับหยังพอหน่อยใบหยังไปเฮ็ด
อันเนื้อก็เฮ็ดทอดมัน
ลูกชิ้นเหรอครับ
เฮ็ด
กินในครัวนี่แหล้วเรามันฝนตก
ลูกชิ้น
อืมเอาในครัวนี่ละ
ใส่ไปเลยค่ะ
หลายตัวเลยนี่สองตัวบ่ใส่สองหัว
จ้ะ สองหัว
ไข่เค็มคันแม่นประเภทปลาประเภทหยังหมอบ่ไปเฝ้าใกล้หรอกครับ นี่ครับหมอมันนั่งเล่นอยู่นี่ไกลๆครับ
กินหมูอยู่ปะ
ตอนนี้ก็รอ
งานมันโตได้ลูก
ต้มปลาสุกครับ
ก็ผมเนาะ
เออกับหมูมีค่อยกินตามข้อสังเกตไป เขาคือยำเลยเพิ่น
กะเพราแบบสะใจมาก
โอ้มันงามแล้วบ่ลูก
เพราะว่ามันปรุงยอดหลายแฮง
โอ้มันชื่อฝนเด้
ทะนุถนอมได้
บ่บ่ได้ทะนุละ
ฝนตกกระหน่ำ
ไปอีตูไทย
หึ
ไปอีตูไทย
เออขอบคุณ อันนี้ใบมะกรูดด้วยค่ะยำๆจังเลยก็
อ๋อ
นี่ค่ะ
ต้มปลาเป็นตะเสียบนะครับ
จากลงหันมา
สูตรเด็ดพิชิตใจ
ใส่ใบกะเพราครับผม
จากลงหันมา
ผักพี่เน็กๆลงไปครับ
เน็กค่ะเน็ก
น่ะลงไป
ไม่ได้ใช้แค่อ๋อเอาแบบ
มาหันเป็นต้น
สูตรแบบบ้านๆเลยเนาะใส่เนาะ
พริกดิบซอยๆกัน
ครับ
กับตำใส่ใส่ใส่อย่างเลย
บ่บ่บ่เอาใส่ซ้ำนี่แหละครับใส่
พ่อมาชิมพ่อ
กินได้ละบ่ลูก
เตะดังหักเลย
กันหอมแสดงว่าแซ่บแน่นอน
เอาชิมพ่อ หืมหอมมาแม่ เวลาเฮ็ดอาหารต้อง
หอมอยู่ดีตัวละ
เอา
อันนี้มันขึ้นแห้งนะจ๊ะ
ผู้ใดสุดตัวพอ
เนี่ย
อืม
เด็ดไหมพ่อ
สุดยอดเลยพี่น้อง พอดีแล้วลูกไม่ต้องเติมพอเริ่มบาทเลย
โจมไปพอ พอดีแล้วนะ
บ้า
ไอ้เสียง
คักแต่ว่า
ไอ้เสียงหน่อย ข้างไว้เลยลูก
แกแล้วกินขวด
อืม
กินหอยยาโต๊ะ
หนังปลาตองกายครับ
เออเอาลงมามา
เนื้อมันกินหมดแล้วค่ะ
เนื้อมัน เนื้อตรงที่มันแบบว่าบ่มีกลางบ่มีหยังนะพี่น้องมันจะมีความเด้งมันเป็น เฮ้ยจั่งใดล่ะอธิบายแบบใดล่ะ
ใส่เพิ่งเฮ็ดอัน แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาตองกายไปค่ะแต่ว่าใส่บ่ได้ถ่ายคลิป
ไม้ขีดใส่ใส่ข้างสองที่ข้าง มันจังเซี่ยว
อืมน้ำลายไหล
กินข้าวเจ้าบ่
โอ้หอมเนาะใบไผ่สูไทยเนี่ย หอมห่วยห่วย สองถ้วยเป็นไงเลย
ใช่ข้าวเจ้า
มาเลยครับพ่อ
<laughs> มาได้ครับพี่น้อง จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีบัดนี้มากินข้าวกับก้อยหนูกับต้มหัวปลาตองกาย
ไม่ต้องเอาหลายเองนะ
สุดโคงปลาตองกาย
อืมกิน
เออหน่อยนึงพอ
ในมะเกาะมันจะ
ค่ะ
ขักแท้
นี่อ่ะลาบ
ก็เลยตัวเฮาดอก
โอ้โหลูกโดด
ไปหน่อย ไอ้เสียงหน่อย ก็เหลื่อมแต่หัวเราก็เหลื่อมแต่ใจถือกล้องเหลื่อมมอง
คนสิรวยไปหนาด้วยนะ
ผักชีลาวครับ
ผักครับพี่น้องผักซี
อุ้ยแมง ลงคักลงแน่ค่ะ
อืม
ไปเสเลย
กินกินมันบ่เบื่อดอกลูก
พิดตอนนี้ก็ได้ลูกเอาแต่ไฟกองแกง
โอ้ยสุดยอดเลย
เฮ้ยใส่แต่ไฟกองแล้วพี่น้องแม่งไหม
คลาสสิกสไตล์
กะทิหน่อยสดต้มปลาสู้สู้เบิ้งนะครับกะทิหน่อย
อืม
เอาสดดูสด
ถือคิ้งไปหน่อย
โอ้ก่อนอื่นอันดับแรก เอาแมงออกก่อน
เรื่องแนี้แป๊บเดียวแม่งไหมโอ้ย
แมงบ่เบื่อหรอคะ
เจ้าว่าปลักเป็นยาอยู่เนาะแก้โรคโควิด ป้องกัน
ว่าไป เจ้าก็ได้
โอ้ไปแนวมันดีแล้วเนาะ
อืม ลวกลิ้น อืม
หอม
ชื่นใจค่ะ
หอมใบกะเพราครับ
แมงค่ะ
มันพอตัวใจ
มาพี่น้องกระเพาะปลาตองกายคน
ดูกระเพาะปลาของแท้อ่ะลูกชิ้นอย่าลืม
ของแท้เลย
เป่าหน่อยเด้อ
พอก่อน
เป่าอยู่แล้วไอ้ต้นก้อนฝัน
มันมันห่อนครับผมไอหวนๆเลยครับ มันนี่กินข้าวอยู่ครัวเด้อครับพอดีฝนตกข้างนอกมันจืดครับ เลยต้องได้ปิดไฟน้ำพร้อมครับผม
แม่น
อืมเป็นไงพ่อ
หยามบ่เท่า
มันมันมีกินกินแบบนั้นบ่ครับพ่อกินเครื่องในปลาตองกายไหมครับ
ติ้งนิ่งนิดนึงพี่น้องแต่บ่แซ่บ
อืมสไตล์พ่อนี่ได้การเลย
ใส่ปลาตองกาย
อืม
คอยอยู่นี่ก่อนเด้อ
อืมกินน้ำมันมาละ
อืม
เด็ดเด็ดนะ
สองคำกับสองสองลูกโดดครับ
อืม ยำยัง
กระดูกหนู
อืม
มะระขี้นก
มีสองน้อยเท่านั้น
ได้มาแนะนำไผครับมะระขี้นกเนี่ยครับ
ของเฮานั่นแหละลูก
อื
อืม
มเสียงหยำ
แซ่บพี่น้อง แต่ว่ามันหอม ไผ่ตูไทย
หอมหอม หอมไปตัวไทย
อืม เอาอันนี้เขาไปตัก
อืม
สวัสดีครับ
ออกไปไหม
ว้ายไข่เค็มอย่าเข้ามาแนวนั้นดิออกไปดู
รอก่อนรอก่อน
อืมตีนมีล้างมาเหยียบกระเบื้องเสือ
ต้มลูกชิ้นไหมคะเข้มในหนึ่งดอก
ครับ แนวกินหลายอยู่ดอกไข่เค็มเอ้ยเดี๋ยวจะค่อยกิน
ลูกชิ้นฮายาโตะ นี่ครับลูกชิ้นใหญ่ไม่ใส่น้ำจิ้ม หอมใบกะเพรา
มาเดเมกเอ้ยปุ๋ยเอ้ย
น้ำท่วมเป็นยังไงอยู่
มากินข้าวน้ำพ่อจ้ะ
ความถ่วมมันละ
แซ่บๆคือหอดดูเลย
ความดังปอดปอดอ่ะ
กับหมอทัดหมอปูนบอกเยี่ยมเดียว
มาแดง
มากินข้าวแรงโอ้หมอแบงค์เนาะ
ลูกโดดกับพอดีนะครับ
พอดีเผ็ด
พอดีแซ่บเลยครับ
มันบ่เป็น
นั่งหน่วยหนึ่ง
หืม
เอาหน่วยหนึ่ง
ได้มาสองบ่อืม
มันบ่เป็นเป็นไง
เป็นยาพร้อมเลยพี่น้อง
มันปวดเดี๋ยว
ยากินข้าวแซ่บ
เกิดยาไปนะใช่
แพรว
แก้ทำไม
อย่ามองว่าเขียวตัวนี้พี่น้อง
อย่าแก่จังไรพี่น้อง
ที่แข็งมันเลย
แต่ว่าแซ่บขนาด
เรื่องมาหา
ขอบคุณ
ใช่
ปวดปวด
ต้องมาแต่
นี่ยังอ่ะ
หัวปรุงหัวอ่อน
เจ้ามันซื้อขอไปทางคุณก็ได้ถ้ากินขอเจ้ามัน
นี่เลยโคกุ้ง ที่เคยผมครับพ่อใหญ่สมคิด
บ่เห็นบ่ไปทางเด้อ
สองมือเหรอเห็นเพิ่นผ่าน
นี่มองตึกสะดุ้งก็บ่เห็นเลย
มันน้ำนี่หรอบ่
หลายแต่บ่มีคนไปตึกสะดุ้ง
มันเห็นเมื่อนะ
แต่ว่าคันฝนตกเราเรามีไฟออกไปได้เฉย
หนาว
เราหนาว อยู่เหิน
แต่ว่าถ้าอากาศร้อนถอดเสื้อใส่เลย
ตาย ไปเฝ้าก็รับบ่ได้อีหยังอยู่เลย เขาเฮ็ดอีหยังเราก็เฮ็ดได้เอง
ปีนี้น้ำก็สิบ่ได้เข้าแก่งคือเก่าแล้วเนาะครับ น้ำก็สิบ่
มีคือเหรอลูกมันลาละ
ก็ผ่านรอยค่ะ
ก็มีแน่หรอว่ารอบนี้
สถานการณ์
พอมันฝนตกกระนำกระนำห้อง เจ้าพ่อพยายามเบ็ดพอมีเห็นพ่อหลังอยู่น้ำยาง
ผมบ่ได้บ่ครับพ่อ
ทิพปอดเลยแล้วลูกมีกล้าลงไปเลย แต่ยุพยายามมองบ่ได้หนูให้ตัวนี้พอดีได้มาก้อยครับพี่น้อง พอเราลงยามเบ็ดอยู่น้ำยางลูกคน น้ำเริ่มขีด
เดินบ่ได้หือเลยมันบ่
มีดีเฮ้ยเด้ อยู่วัดโกงกับ
พ่อเอกบอลูชิน
พอแล้ว
เบ็ดหาดมาเช้าเนี่ยเบ็ดหาดหลังนึงพี่น้อง
พอ
เสียดายเนาะ แต่ใส่มันนี่ขาดว่ามันสิสี่ห้าหกเทื่อแล้ว
เจ้าละมันป่าเพิ่มคือหาด
มีคนลงหนองอยู่บ่คะมัน
ถือมา
ตอนไปเสพเนี่ยเบ็ดมันเห็นเพิ่มมัน
ให้เจ้าหนาวอยู่ให้เจ้าอยู่ไหม
ลุงแรงแล้วไปจังไหนลุงแรง เลิกงานแล้วเราจั่งไป
ใช่ไปเปิดเบิ่งอันคลิปเฮากินแจ่วฮ้อนอู้ใส่ละอยากอีก
จักก็เอา
อืม
มันจำผักชีลาว
โอ้แซ่บดีเลยครับ ก้อยหนู ต้มหัวปลาทองกายมันนี่สุดยอดทุกอย่างเลย
ปรุงปลาหนู
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนนะครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมเทิงลูกเขยลูกสาวเทิงแม่ใหญ่ปางครับ แดงนี้กินก้อยหนูแซ่บครับพี่น้องขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มาเด้อครับทุกห้องทุกบอนทุกคนละครับ
บรรยากาศที่จังกินเขาอยู่นะ
<laughs> คือจั่งไฟดับบ่
อ๋อก็ยังไฟดับ